เป็นข่าวว้าวมาก เมื่อผ่าท้องจระเข้ออกมา พบสิ่งประดิษฐ์สมัยโบราณประเมินค่าไม่ได้ ที่สำคัญอายุมากกว่าหลายพันปี นี่คือภาพจากเว็บไซต์ Lad Bible นะคะ เผยว่านายจอห์น เฮมิลตัน ชายชาวอเมริกันน่ะ ที่อยู่ที่เมืองยาซูซิตี้ รัฐมิสซิสซิปปี ได้สร้างความฮือฮาในพื้นที่มาก เพราะว่าเขากับเพื่อนเนี่ย ไปจับจระเข้ตีนเป็ดขนาดใหญ่ หนักราวๆ 340 กิโล และความยาวกว่า 4 เมตร มันแปลกประหลาดเพราะว่าเมื่อผ่าท้องออกมาเนี่ย ก็พบว่ามีวัตถุโบราณ 2 ชิ้น ที่ประเมินค่าไม่ได้นั่นก็คือ หัวหอกหินซึ่งเป็นอาวุธในสมัยโบราณ และลูกตุ้มเหล็กทรงหยดน้ำที่เกิดจากการใช้หิน2ก้อนมาติดกัน สำนักข่าวรายงานว่าวัตถุดังกล่าว ถูกใช้โดยกลุ่มชาติพันธุ์ชาวพื้นเมืองโบราณ โดยใช้หอกหินนี้ น่าจะอายุย้อนกลับไปในช่วง 5,000 ถึง 6,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ส่วนลูกตุ้มคาดว่ามีอายุอยู่ที่ประมาณ 1,700 ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งไม่สามารถยืนยันได้ว่าลูกตุ้มที่ว่านี้ใช้สำหรับทำอะไร อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กรมสัตว์ป่าและประมงคาดว่าวัตถุโบราณดังกล่าวน่าจะอยู่ในแหล่งโบราณคดี บนชายฝั่งสักแห่ง ก่อนที่จะถูกน้ำกัดเซาะทำให้จระเข้ตัวดังกล่าวกลืนมันลงไปในท้อง ตามธรรมชาติของที่มันกินเนี่ย มันก็เป็นการย่อยอาหาร นอกจากนี้ยังพบของอื่นๆในท้องของมันด้วย เช่น ป้ายห้อยคอสุนัข 5 ชิ้น รวมทั้งเสื้อกันกระสุน สมิธเล่าว่า พวกเราผ่าท้องจระเข้เพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ในท้องของมัน ทุกคนก็ยืนรออยู่ด้วยการลุ้น เหมือนกำลังเปิดของขวัญวันคริสต์มาส จนเจอเรื่องราวที่สร้างความช็อกแห่งปี เป็นเรื่องราวเหลือเชื่อนะคะ ที่มันสามารถจะเก็บหินกรวดของแข็งไว้ในท้องเป็นเวลาเป็นพันๆปี แต่มันก็เป็นไปแล้ว ถ้าชอบคลิปข่าว หรือว่าเรื่องจริงแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีที่มาด้วย ขอบคุณค่ะ